ทีนี้หลายคนก็บอกว่าเนี่ยแล้วพอเวลาฉันตรวจ ATK แล้วเนี่ยฉันควรจะเอาไปทิ้งหรือไปกำจัดยังไงให้มันถูกวิธีให้มันไม่เป็นการแบบแพร่เชื้อนะครับซึ่งต้องบอกว่าชุดตรวจ
อือฮึ อือฮึ
ATK เนี่ยนะเป็นขยะที่แพร่กระจายเชื้อได้อย่างหนึ่งแล้ว ATK เนี่ยแยกขยะออกเป็นสองประเภทนะครับอย่างแรกก็คือขยะที่ไม่ปนเปื้อนอะไรเลยขยะที่ไม่ปนเปื้อนน้ำมูกน้ำลายหรือสารคัดหลั่งที่ใช้ในการทดสอบอย่างเช่นเวลาเราซื้อ ATK มาเนี่ยมันจะมีเอกสารมีกล่องก่อนอย่างแรกมีกล่องบรรจุมีเอกสารวิธีใช้นะครับแล้วก็แล้วก็พวกวิธีใช้ต่างๆอะไรพวกนี้พวกนี้คือขยะไม่ติดเชื้อถ้าสมมติท่านแกะออกมาแล้วปุ๊บทั้งกล่องทั้งเอกสารที่บรรจุที่อยู่ในชุดตรวจ ATK ท่านสามารถทิ้งในขยะทั่วไปได้แล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดเพราะอันนั้นมันยังไม่ปนเปื้อนเชื้อใดๆนะครับแต่ในส่วนขยะที่มันปนเปื้อนเชื้อก็อย่างเช่นที่มันปนเปื้อนน้ำมูกน้ำลายเวลาเราตรวจหรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆเนี่ยอย่างเช่นตลับหรือว่าแผ่นที่ทดสอบเนี่ยนะครับรวมไปถึงหลอดใส่น้ำยาแล้วก็พวกฝาหลอดหยดไม้สวอปนะครับขยะประเภทนี้จะมีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นต้องแยกนะต้องแยกจัดการออกจากขยะทั่วไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามีโอกาสในการแพร่กระจายเชื้อได้ซึ่งวิธีการในการกำจัดขยะติดเชื้อเหล่านี้อย่างถูกวิธีอย่างแรกเลยนะครับให้เก็บรวบรวมขยะติดเชื้อเป็นประจำทุกวันอย่างทั้งหน้ากากหรือว่าชุดตรวจ ATK หรือทิชชู่ที่เราจะเช็ดน้ำมูกเช็ดสารคัดหลั่งต่างๆนี่นะครับ เก็บไว้ใส่ถุงขยะสีแดงสองชั้น ใส่ถุงขยะสีแดงสองชั้นโดยถุงชั้นแรกที่สัมผัสกับขยะติดเชื้อเนี่ยให้มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่นเลยนะครับแล้วก็ฉีดพ่นบริเวณปากถุงอาจจะฉีดด้วยสารฆ่าเชื้อเช่นสารโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะ ห้าพัน พี พี เอ็ม หรือว่าอาจจะเป็นน้ำยาฟอกขาวนะผสมน้ำอัตราหนึ่งต่อสิบหรือว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เอ่อขออภัยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหมไม่มีขำนะมีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฉีดที่ปากถุงก่อนแล้วก็ค่อยซ้อนถุงอีกชั้นหนึ่งนะครับมัดปากถุงชั้นนอกด้วยนะด้วยเชือกให้แน่นด้วยแล้วก็ฉีดพ่นบริเวณปากถุงข้างนอกด้วยสารฆ่าเชื้ออีกหนึ่งครั้งแล้วก็ค่อยไปไว้ที่จุดพักขยะนะครับถ้าถ้าท่านไม่มีถุงสีแดงจะโอ้โหหาถุงขยะสีแดงยังไงดีหาไม่ได้ก็แนะนำนะครับว่าอาจจะเป็นถุงอื่นๆก็ได้แต่กรุณาเขียนอาจจะใช้หมึกเขียนหรือแปะกระดาษไว้ไว้ตรงถุงก็ได้ว่าเป็นขยะติดเชื้อนะครับเพื่อให้คนที่ดำเนินการเนี่ยเขาได้ทราบว่านั้นคือขยะติดเชื้อนะครับทีนี้พอเอาไปวางที่จุดพักขยะแล้วเราก็ประสานไปยังหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการบริการเก็บขยะนะครับอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเพื่อกำหนดวิธีการนำขยะติดเชื้อเนี่ยเอาไปกำจัดให้ถูกวิธีต่อไปโดยหลังจากจัดการขยะติดเชื้อแล้วเนี่ยเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยทั้งสบู่น้ำหรือว่าแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับนี่คือวิธีการในการคัดแยกขยะติดเชื้อแล้วก็ทิ้งกันอย่างถูกวิธี
อือฮึ ติดเชื้อจากอ่า ถูกต้องนะครับ
นะครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก